ทำงานกับ L'Oreal เหมือนครอบครัว L'Oreal มาหลายปีแล้ว
ปีที่สามที่ได้มางาน
ถามแล้วอ่า
Worth It ค่ะใช่
อ่ายังส่งต่อพลังดีๆให้กับคนในสังคมอยู่เสมอ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าคำว่า worth it มันเป็นอะไรที่สำคัญ แล้วก็ถ้าทุกคนรู้จักคุณค่าในตัวเองอะค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะอืม
อืมสำหรับ
อย่างวันนี้เองเราก็ได้เห็นความแตกต่างเรื่องหลากหลายเลยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นวัยไม่ว่าจะเป็นซุปตาร์หรืออะไรก็แล้วแต่เราเรารู้สึกยังไงบ้างกับการส่งต่อ
อืม หนูรู้สึกเอ่อดีใจนะคะที่ที่ L'Oreal ให้คุณค่ากับเรื่องนี้ แล้วก็คือไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ในอาชีพไหนเพศอะไร คนทุกคนล้วนแบบมีสิ่งที่เอ่อตัวเองคู่ควรนะคะแล้วก็สิ่งนั้นก็แต่ละคนก็จะรู้ดีที่สุดว่าตัวเราคู่ควรกับอะไร
อ่าฮะ
และอะไรคือสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา
โดยที่ไม่ได้สนเรื่องคำพูดของใครก็ตามที่เข้ามา
ใช่ค่ะ คือหนูว่าเอ่อคนเราทุกคนอ่ะรู้ดีที่สุดว่าตัวเราต้องการอะไร และเราเอ่อคู่ควรกับสิ่งไหนอะค่ะ มีแค่เราเท่านั้นที่บอกได้ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดประโยคนั้นขึ้นมามันเกิดอะไรขึ้น
กับ Royal เหรอคะ
ทำทำไมเราถึงอยากส่งต่อการที่ว่าเออแบบว่า
สอบพลังเออ
เออคือเอาจริงๆลิงก์ไปวันที่สองมิถุนาที่ผ่านมาค่ะ ที่ที่ได้ไปดูสารคดีของคุณอีลอนสเปซด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าเอ่อคำว่าเอ่อ we worth it I'm worth it อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันมีเรื่องราวแล้วก็พัฒนาการมาในแต่ละยุคแต่ละสมัย แล้วสิ่งที่คุณอีลอนเขาได้สร้างขึ้นมาก็คือเขาพยายามจะบอกว่าคนเราทุกคนมันมีเอ่อ we worth it อะค่ะมันมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกคนมีคุณค่าที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่คู่ควรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม้ว่ามันจะมีสถานการณ์ต่างๆว่าสังคมทุกวันนี้มันมีเรื่องหลายเรื่องมากเลยแต่ว่า
ใช
มันจะมีสิ่งที่รอ่คอยเราอยู่
ใช่คือคือหนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะแบบพี่ๆทุกคนแบบคนทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้เราเราล้วนต่างแบบไม่ได้มีชีวิตที่ perfect หรอกค่ะมันอาจจะมีบางวันที่มันยากอาจจะมีบางวันที่เราต้องผ่านเรื่องอะไรไปอ่ะก็ก็แต่สุดท้ายแล้วถ้าเรารักตัวเองมากพอแล้วเรารู้ว่าเราจะก้าวข้ามผ่านสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรแบบเราเราจะเดินไปทางไหนอะไรเงี้ยก็มันก็จะมีวันนั้นของเราทุกคนค่ะ
อย่างวันที่ฝนตกของณิชาอย่างเงี้ยณิชากลับมาเห็นคุณค่าตัวเองยังไงคะช่วยแชร์ประสบการณ์
ฝนตกก็กางร่มเลยค่ะ
ในวันที่ยากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ
วันเจอวันที่เจอวันยากๆในชีวิตอะ
ก็จริงๆเป็นวันที่ถ้าถ้าเป็นณิชาณิชาจะจำศีลก่อนค่ะจำศีลหมายถึงแบบกลับไปอยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเองเยอะๆว่าว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรแล้วเราต้องการอะไรแล้วถ้าคือเราจะไปแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าสำหรับณิชาแล้วคือไม่ว่าจะเป็นเอ่อทางเดินแบบไหน ก็รู้สึกว่าอยากตัดสินใจด้วยด้วยตัวเราจริงๆ ไม่ใช่แบบตัดสินใจเพราะคนนั้นบอกแบบนี้คนนี้บอกแบบนี้ คนนี้พูดแบบนั้น คนนั้นพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกว่าสิ่งนี้น่าจะสำคัญที่สุดแล้วเรามองย้อนกลับมาเราก็จะไม่เสียใจทีหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเช่นในวันนี้ไหมคะ
ไอ้อย่างไอ้ความคิด
อ่ะอย่างอย่างไอ้ความคิด
อะไรนะคะ
อย่างความคิดเนี้ยที่ว่า
ที่ว่า
ว่าแบบเฮ้ยเรา
ค่ะ
คุณยม
ไม่มีใครรู้จักเราเท่าตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเราเอง
มันได้มาจากไหนอ่ะทำไมถึงแบบอยู่ๆ
ค่ะ มันได้มาจาก
ใช่
อยู่ๆถึงมีความคิดว่า เอ้ย
จริงๆ เอ่อ หลายคนค่ะ คือแบบทั้งพี่ๆในวงการ ทั้ง เอ่อ คนที่เป็นแบบไอดอลของเรา หรือว่า เอ่อ สิ่งที่เราเคยเห็นแบบ คนหลายๆคนแชร์มุมมองตัวเองผ่าน ผ่านเรื่องราวต่างๆอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าพอเราดูแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย จริงด้วยอะไรเงี้ย แบบ เพราะว่าหนูเองเคยผ่านเรื่องราวตอนแบบ เข้าวงการมา แล้วก็มีคนแบบเขาอาจจะยังไม่ได้รู้ ไม่ได้รู้จักเรา เขาก็อาจจะพูดไปต่างๆนานาอะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วแบบเป้าหมายของเราคืออะไร แล้วเรา แล้วเรา มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำอะไรอะไรเงี้ย ก็ มันคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าไม่งั้นคงไม่ได้มีณิชาในวันนี้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าฟังแต่เสียงคนอื่น แล้วก็เศร้าน้อยใจ แล้วก็หยุดทำมันไปอะไรเงี้ยค่ะอืม
การที่หลายๆคนอาจจะเห็นเราเป็นเป็นตัวเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตในการในในความคิดของเราอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราต้องอยู่ในกรอบมากขึ้นไหมณิชา
ค่ะ อืม ในกรอบไหม สำหรับหนูไม่ค่ะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดที่แบบว่า เอ่อ คน มองว่าเราเป็นไอดอลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้รู้สึกอึดอัด แล้วก็รู้สึก appreciate ด้วยซ้ำที่ ที่เขาเห็น part นี้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนภาพจำภาพจำเราตอนนี้คือเป็นสาว
ใช่
strong หรือว่าจริงๆเราแบบ strong
ต้อง strong อย่างนั้นต้อง strong อย่างนั้น
strong เออหรือต้อง strong หรือจริงๆ
หนูก็ strong มาตลอดนะ
ตอนนี้คือ strong ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ค่ะ ก็ strong มาตลอดค่ะ คือหนูเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
อ่า
เอ่อ มีเขาเรียกอะไร self esteem อะค่ะ ที่ ที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้ว แล้ว space ตรงไหนคือพื้นที่ของเรา แล้วเราจะใช้ชีวิตแบบไหน คือไม่เคยแบบไม่ใช้ชีวิต เพราะ เพราะต้องมาทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบอยากไปเที่ยวไหนก็ไป อยาก explore อะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า หนูก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าลองผิดลองถูกได้ แบบอาจจะขลุกขลักบ้าง <laughs> แบบ แต่เราก็เรียนรู้มันนะคะ แล้วก็ อันนี้มันก็คือแบบชีวิต ชีวิตเฉย
อย่างล่าสุดก็คือมีคนเอาเรื่องของเราไปพูดต่างๆนานาพี่ว่าหนูคงเห็นข่าวบ้างแล้วแหละอะไรเงี้ย
อ่า
ๆค่ะ
มี มีอะไรจะบอกไหมว่า เออ
หลาย
คนเข้าใจผิดหรือเขาเข้าใจถูกยังไง
ขีดหรือ
เอาจริงๆไม่ได้ดูมากด้วยค่ะว่าใครพูดอะไรมัน
อ่า
มันเยอะอะค่ะ
อ่ะโอเคงั้นพี่พี่เขา
อ่างั้นถามตรงๆไหมอ่ะ
เออ
ได้ค่ะ
เออหลายคนคลางแคลงใจว่าอ่ะสุดท้ายณิชาจะตัดสินใจยังไง
โอ้
คนเขาบอกว่าแบบ
กลับมา
ดี
กลับมาจะกลับมา return
เออ return อะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ หนูก็จะตอบคำเดิมว่า เอ่อ หนู มูฟออน แล้วอยู่คนเดียว แล้วก็แฮปปี้ดีค่ะ
อ่า
เพราะว่าหนูยังไม่เคยออกมาพูดอย่างอื่นเลย แต่ว่าคนอาจจะเดาไปก็เข้าใจได้ค่ะ
ใช่ฮะ เออใช่
เข้าใจได้ แต่ว่า เอ่อ ถ้าหนูมีสิทธิ์ที่จะพูด หนูก็จะพูดเหมือนเดิมค่ะอืม
อืม
คือคอมเมนต์ต่างๆพอมันเข้ามาอะไรเงี้ยมันเป็นกระทบกับเราไหมเพราะบางคนเขาก็
จ้ะ เอ๊ะ
เออ เอ๊ะยังไงแล้วเขาก็โจมตีเราอะไรเงี้ย
มันมันจะมีเอ๊ะอยู่เหมือนว่าคิดว่าเราอาจจะพูดไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ไม่ชัดหรอคะ
อะไร
เออ
หมายถึงว่าบางคนเขาอาจจะแบบโจมตีจาก
เออ เออ
โจมตีเราแบบมีคอมเมนต์มาโจมตีเราแบบ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
จากสถานการณ์
ก็แล้วแต่เขา
เออ
หนูก็พูดตามความจริงของหนูหนูพูดใน
อืม
part ที่ที่หนูพูดไปแล้วอะแต่ว่าถ้าอยากจะคิดหรือว่าจินตนาการหรือว่าอะไรในแบบของตัวเอง
อา
ก็หนูคงไปห้ามความคิดเขาไม่ได้ค่ะ หนูก็จริงๆ มันก็มันคงห้ามอะไรไม่ได้
มันกระทบความมันมันกระทบความรู้สึกไหมอะเพราะว่าอย่างที่ณิชาบอกว่า
ว่าเออมันก็ความรู้สึกเราไหมเออ
เรารู้แหละว่าตัวเราเป็นยังไง
อืม
แล้วคนอื่นไม่รู้ แต่ว่าไอการที่คนอื่นเขาไม่รู้อะ
เขาก็จะสามารถตีความไปได้หลายรูปแบบ
เขาก็เออ
ก็เอ่อกระทบความรู้สึกไหม เอาจริงๆก็เป็นมนุษย์ก็มีบ้างที่รู้สึกว่า what เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบยังไม่ทันทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แต่ก็รู้สึกว่าก็เอ่อเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาแล้วเราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ว่าเขาจะคิดยังไงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ณวันนี้เราก็ว่าเราชัดเจนมากแล้ว
หนูก็ชัดเจน
เจ๋งสุดแล้ว มูฟออนแล้วอยู่คนเดียว
หนู ค่ะหนูมันไม่ชัดเจนเหรอคะคือหนูก็ว่า
อือฮึ <laughs>
อยากบอกบอกทุกคนด้วยว่า
มีทุกคนไหม
ค่ะหนูแบบแบบไม่ต้องเป็นห่วงแบบหนู มูฟออน แล้วแล้วหนูก็เอ่อมีชีวิตการทำงานล่าสุดก็เพิ่งไปคานส์มาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้ไปที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับ Royal ก็หนูก็โฟกัสกับชีวิต part อื่นๆนะคะชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่เอ่อ
อืม
part ความรักอย่างเดียว เรายังมีอีกหลายอย่างมากเลยทั้งแบบเพื่อนความรักที่ดีจากคนรอบตัวหรือแม้กระทั่งแบบงานดีๆอะค่ะแบบมันดีจะตายแบบ
พาร์ตความรักจะ
แสดงว่าหัวใจตอน
ใช่
พาร์ตความรักนี่จะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาได้ยังค
นี้เรา
ยังไม่น่าจะ <laughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่งคือ
ะ?
ตอนนี้เราหัวใจเราแข็งแรงขึ้นแบบร้อย
อืม
เออให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
เราก็ค่อนข้างอยู่กับตัวเองได้ดีค่ะ อยู่กับตัวเองได้ดีแล้วก็รู้ว่าในแต่ละวันเราโฟกัสอะไรเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็หนูก็เห็นคุณค่าของงานทุกงานที่หนูได้ทำนะคะ มันก็มันมันมีความหมายอะค่ะใช่
ขอขอขอวิธี มูฟออน หน่อยได้ไหมอ่ะอยากอยาก strong แบบณิชาต้องทำยังไงบ้าง
เออหนูเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วแต่ทุกคนก็จะมี
เออ
way ของตัวเองไม่เหมือนกันนะคะ
เออ
เป็นเพราะเรารักตัวเองมากพอไหมคะกับการที่เรากล้าที่จะเดินไปข้างหน้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ หนูก็รักตัวเองมาตลอดค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่ part เดียวค่ะมันมีอย่างอื่นให้ให้ให้เราให้คุณค่าแล้วก็โฟกัสอีกเยอะเลยแบบอืม
อืม
แต่คนเขาก็จะบอกว่าแบบณิชาตอนนี้ก็คือ lucky in game แต่ไม่ lucky in love หนูจะรับได้ เหรอ
It's okay ค่ะ ชีวิตมันก็คงไม่ perfect ได้ทุกเรื่อง
เอย
อืม <laughs> แต่เรา แต่เรา appreciate ไงคะแบบ
อาก็ความลับ
จะพูดเรื่องความรักรอบตัวหนูมีความรักดีๆ เยอะมากๆค่ะ
อ่ะ
การที่
อืม
งั้นพี่ขอ
เรายังไม่ไม่ไม่ได้มีความรักมองว่ามันเป็นการที่เราบกพร่องหรือไม่ perfect ไหม
No no นะคะ ใช่ไหมคะทุกคน
ใช่
ใช่ไหมคือความรักไม่ได้เป็นตัวตัดสินแล้วชีวิตเราก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครค่ะ มันอยู่ที่ตัวเรา
อ่า
อืม
รักมีหลายรูปแบบไหมคะ
หลายรูปแบบค่ะ
อ่า
แต่ก็ไม่ถึงกับปิด
ครับพี่
คำถามนี้คืออะไร
รักตัวเองคนรอบข้างรักเรา
อ๋ อ
เราไม่จำเป็นจะ
เออ
ใช
ต้องมีใค่ร
ไม่คือคือจริงๆแล้วพื้นพื้นฐานของคนทุกคนแล้วการที่เติมตัวเองได้เต็มมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ที่เราไม่ต้องไปแบบแปะชีวิตหรือความรู้สึกไว้กับใครค่ะ มันก็หนูว่ามันก็เป็นพื้นฐานที่ดีนะ เพราะว่าเราทุกคนคู่ควรค่ะใช่
อ่า
ในวันที่เราเหนื่อยๆท้อๆรู้สึกว่าต้องการกำลังกำลังใจอะไรแบบนี้
ค่ะ
ต้องเอามาจากสิ่งอะไรอ่ะณิชา
ก็ว่าจริงๆก็มาจากตัวเองส่วนหนึ่งแบบว่าเราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่สำคัญมากๆก็คือเพื่อนๆรอบตัวครอบครัว คนรอบวาย
อ่าว่า
ค่ะเอ่อคนรอบข้างค่ะที่ที่ทุกคนก็แบบ
ข้าง
หนูหนูมีเอ่อคนรอบตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทุกคนที่รักหัวใจของหนูเยอะมากๆแล้วหนูก็
ๆอืม
appreciate กับความรู้สึกนั้นที่ทุกคนส่งมาให้
แสดงว่าทุกคนส่งพลังบวกให้ณิชากันหมดเลยรอบตัว
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือแบบเพื่อนๆทุกคนคือห่วงเรามากขึ้นไหม
เออไม่ค่ะ <laughs> คือทุกคนค่อนข้างแบบรู้ว่าว่าหนูเป็นแบบชิลๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วง
อืม เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าคือไปคานครั้งนี้คนเขาก็บอกว่า
นี่
เออหนูดูสวยเออ
เออเจอจรัสมากเออ
สวยอะไรขนาดนั้นล่ะ เออ
หนูดีใจมากเลยก็ขอบคุณมากๆเลยคือคือเป็น เป็นเป็น moment ที่ที่แบบเราตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือด้วยเป็นความความเป็นแบบเทศกาลหนังเมืองคานส์ด้วยมันก็เป็นสำหรับแบบหนังอะค่ะโดยเฉพาะแล้วเราก็อินกับการแสดงกับวงการหนังอยู่แล้ว
อืม อ่า
เราก็รู้สึกว่ามัน ภูมิใจมากๆเลยที่ได้ไปยืนอยู่บนพรมนั้นกับดาราหลาย ๆ คนแม้กระทั่งแบบแม่ชมเองที่แบบไปมาหลายปีมากๆ น้องเบคอะไรเงี้ยที่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่า ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะได้มีภาพนั้น เหมือนคนอื่นๆด้วยอะไรเลยค่ะ
จังหวะถูกเรียกณิชา
ชาว
this way อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
โหสั่นค่ะขาสั่นมากจริงๆ เพราะว่าเหมือนเข้าไปอ่ะจริงๆพรมไม่ได้ยาวมากค่ะ มันมีเวลาเท่านั้นเลยที่ที่ทุกคนจะต้องเดินผ่านไปแค่นั้นอะไรเงี้ยแบบขาสั่นตัวสั่นคือหมุนทางไหนก่อนดีอะไรเงี้ยแต่ก็ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรแบบ enjoy กับ experience นี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมคะที่เราได้ airtime ยาวนะยาวอยู่
คนคนบอกณิชารอดไป ยาวมากเพราะว่ากล้องคานคือจับณิ
airtime ย
เออเออ
ชา
ก็
เออ
จับแบบ
สุดๆลูกรักกล้องคาน
ขอบคุณค่ะ
จ๋า
ขอบคุณมากเพราะจริง ๆ อยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ากล้องถ่ายทอดอะไรเราไปบ้างอะไรเงี้ยเราก็แค่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดแค่นั้นเลยอ่ะ
นี่ณิชาชาวเน็ตเขาคอมเมนต์ว่าเรา
อย่างปี
ไปคานสวยขาวสะอาดเหมือนหมดเวรหมดกรรม
โอ้โห
ไม่เอา
แรงแรง
ไม่เอาไม่ชอบคำนี้อ่ะ
เออ
แบบเราไม่ต้องไปพาดพิงอะไรหรอกค่ะหนูไปทำงานที่ดีแล้วออกมาดีก็ดีพอแล้วค่ะ
เออ
ตอนนั้น inner ตอนใส่ชุดนั้นเดิน inner เป็นแบบไหน มันต้องแบบใส่ inner ว่าไง
เอ อ เอาแบบว่า
ก็
present ได้ดีมาก
ก็เป็นตัวเองค่ะค่อยๆคือก็รู้สึกว่าก็ไม่
เออ
<laughs> ไม่ได้อยากจะแบบว่าโอ้ฉันสวม character นี้ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แค่รู้สึกว่าโอเคเราก็ก็เดินให้ดีที่สุดในฐานะที่แบบเออเป็นตัวแทนของ
เออ
Royal Spokesperson อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างปีนี้เองนักแสดงไทยได้มีโอกาสไปเดินที่พรมนี้เยอะมากเลยเหมือนกันในฐานะเราเป็นคนบันเทิงคนหนึ่งเหมือนกันรู้สึกยังไงกับอุตสาหกรรมบันเทิงไทยที่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆอะ
อืม ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะโหนางงามมากได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรับมง
แต่ แต่แต่แต่หลายคนมองถึงพลังไทยแลนด์นะสำหรับปีนี้อะทุกคนไทยเยอะมาก
<laughs> ใช่ก็รู้สึกว่า powerful มากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออขอบคุณที่ที่ที่แบบ หนูเชื่อว่าการที่มันจะไปอยู่ตรงนั้นได้ มันเป็นแรง push กับจากหลังบ้านจากทีมหลาย ๆ ทีมที่จะ push Thailand ให้ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกคนที่ทำให้เกิดภาพนี้ขึ้น ให้คนไทยได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นกันเยอะมาก ๆ เลย รู้สึกว่า
อ่า
และนอกจากพลังนี้ยังมีพลังมูเราเคยมูอะไรบ้างไหมหรือว่าไม่
เลิศค่ะ อ๋อไม่ได้มูเลยค่ะช่วงนี้ทำงาน
ไม่คือคือรู้สึกว่าทิชาณิชาไปบอกตลอดว่าณิชาไม่เคยมูไงเออ
<laughs> เออไม่ได้ ใช่คือมีบ้างนี่เดี๋ยวว่าจะไปไหว้พระที่เชียงใหม่ค่ะแต่ว่าช่วงช่วงนั้นน่ะยังไม่ได้มูอะไรเลยค่ะ
ไม่
ส่วนใหญ่ไหว้ขออะไรคะณิชา
ค่ะ ของานค่ะ
เออ
เออ
ของาน
ของงานอย่างเดียวเลยเหรอ
ขอเงินมาดูแลครอบครัวให้ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มาได้อีก
ค่ะ
มาได้อีก
มาได้ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็มีแผนที่จะแบบไปมูบ้าง
ออมอาจจะไม่ได้ตั้งใจมูค่ะแต่ก็รู้สึกว่าแบบ
อ่าขอพร
เออได้ไปไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณ
เอ
เย้ขอบคุณค่ะ
ค่ะณิชา
ณิชาถอย
เจอกันนะคะ
ณิชาถอยหลังนิดนึงลูก
โอเค ขยับ